これが最後の滅羅変身だ。
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละคร UR กันเองนะครับผมเนื่องจากวันอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ผม ติดงานครับผมเลยไม่ได้รีวิวตัวละคร UR ประจำวันอาทิตย์นั่นเองนะครับผมซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละคร UR ที่มีชื่อว่าอิจิโกะใช่ครับผมมันคือตัวของอิจิโกะในร่างมูเกสึนั่นเองครับผมอ่ะไม่รู้ว่าผมอ่านถูกไหมเพราะผมดูBLEACH เทพมรณะ จบตั้งแต่นานแล้วนะครับผมก็เลยอาจจะจำชื่อร่างไม่ค่อยได้เนาะอ่ะ ซึ่งไม่เป็นไรครับผม คือตัวละครของอิจิโกะร่างเนี่ย เน้น critical จะโหดมากๆครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่เพิ่ม critical ให้กับตัวเองได้สูงที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครับผม คือย้ำนะครับผมเพิ่มแค่ตัวเขาเองเท่านั้นนะครับผมและเป็นตัวเริ่มเกมที่โหดที่สุดคือเปิดก่อนยังไงมึงก็ต้องตายแถวหนึ่งอะไรประมาณนั้นครับผมอ่ะ ซึ่ง ตัวละครอิจิโกะร่างมูเกสึนั้น เป็นตัวละครสายตัวตีบอสเป็นหลักแล้วก็ PVP ก็เก่งครับผมอารมณ์คล้ายๆกับอิจิโกะร่างนี้ครับผม ร่างฮอนโลนี่แหละครับผมแต่ผมคิดว่า ร่างฮอนโลนี่เก่งกว่ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดผมคิดว่าฮอนโลจะเก่งกว่า แต่ว่าตัวของร่างนั้นอะ ถ้าเกิดว่าคนแบบอัดเยอะจริงๆอ่ะ ขี้ติดบ่อยๆบอกเลยว่า ถึงจะปั้นมาเท่ากันก็จริงใคร speed เร็วกว่าก็ชนะอยู่ดีนะครับผมอ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเข้ามาดูกันที่ตัวของเขากันก่อนเลยนะครับผม อ่าฮะ ไหนครับผม ตัวของอิจิโกะร่างมูเกสึเนี่ยครับเนี่ยครับผมอิจิโกะร่างมูเกสึเป็น ร่างที่อยู่ในเรื่องก็คือช่วงตอนสุดท้ายที่สู้กับไอเซนร่างสุดท้ายมันมีชื่อร่างว่าอะไรเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้เป็นร่างอะไรวะ ผมลองหาดูก่อนที่สู้กับไอเซนร่าง เอาหาไม่เจอ เอาช่างของมันครับผมผมหาไม่เจอไม่เป็นไรอ๋อนี่ครับผมร่างนี้ร่างนี้ร่างนี้ ซึ่งสู้กับไอเซนในร่างนี้ครับผมในตอนจบ ซึ่งร่างเนี้ยเป็นร่างที่ รวมกับเทสึกะเคนโชนั่นเองครับผมเพราะหลังจากใช้เทสึกะเคนโชครั้งสุดท้ายแล้วก็จะไม่มี พลังวิญญาณอีกเลยนะครับผมซึ่ง พอมาอยู่ในเกมปุ๊บเป็นตัวละครที่ เน้น cri นะครับผมผมย้ำว่าเป็นตัวละครที่เน้น cri และตีบอสก็โหดเลยก็ว่าได้ผมเพราะมันมี cri นั่นเองเนาะอ่ะเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาครับผมเพื่อให้เป็นการเสียเวลาวาสั้นอ่ะ ซึ่งลืมผมบอกผมก็ลืมบอกไปว่าเป็นตัวละครสายมังกรเขียวนั่นเองนะครับผมซึ่งได้เปิดก่อนแน่นอนครับผมซึ่งได้เปิด ulti ก่อน ลืมพูดผิดครับผมอ่ะ ต่อมาเรามาดูกันที่ skill combo ของเขาก่อนเลยนะครับผม skill combo ของเขานั่นก็คือ สร้างความเสียหายแก่ศัตรูรายเดียวอิจิโกะจะฟื้นฟู 300 เลกา skill และมีโอกาสเพิ่ม critical 25% เป็นเวลา 2 รอบเนี่ยนะครับผมซึ่งก็อย่างที่ผมบอกว่าอิจิโกะในร่างนี้นั้นเป็นร่างที่ เพิ่ม cri ได้สูงที่สุดเลยนะครับผมซึ่ง skill combo นั้นก็เพิ่ม cri ให้กับตัวเองถึง 25% แล้วนะครับผมคือแม่งโคตรเยอะคือ 25% เนี่ยโคตรเยอะนะครับผมแล้วสำหรับบางคนก็คงจะต้องใช้แน่นอนครับผมก็คือโซคริ และบวกกับโซคริเข้าไปอีกแล้วครับผมมันจะเยอะขนาดไหนอะครับทุกคน เอ้าต่อมาเราก็มาดูกันที่ skill ulti ของเขานั่นเลยนั่น กันเลยนะครับผมโอ้ยลิ้นพันอ่ะ skill ulti ของเขานั่นก็คือสร้างความเสียหายให้กับยูคอลัมของศัตรูนั่นเองครับผมก็คือตัวละครทีมฝ่ายศัตรูนั่นแหละแต่มันเขียนแปลงอย่างนี้นะครับผมอ่ะ บวกความเสียหายเพิ่มเติม 25% ให้กับเป้าหมายที่มี HP สูงกว่า 50% หากเป้าหมายใดได้รับ ผลจาก debuff นั่นคือฝั่งเขาได้ debuff นั่นเองครับผมหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจอ่ะช่างมัน ได้รับผลจาก debuff การโจมตีนี้จะสร้างความเสียหาย critical เพิ่มขึ้น 30% นั่นคือสร้างความแรงของ critical ขึ้นไปอีก 30% คือแม่งจะแรงไปไหนอะครับผม แม่งโคตรทั้งโกงทั้งแรงอะผมพูดเลยทั้งโกงทั้งแรงอะครับผม แล้วก็หลังจากปลุกตื่นอาวุธเฉพาะความเสียหายจะเพิ่มขึ้นอย่างมากแล้วก็ความเสียหายเพิ่มเติมจะเพิ่มเป็น 40% และการโจมตีนี้ จะสร้างความเสียหาย critical เพิ่มขึ้น 60% หากเป้าหมายใดได้รับผลจาก debuff 60% นี่แม่งโคตรแรงเลยนะครับผมสร้างความเสียหาย critical โอ้โหแบบ ผมบอกเลยว่า cri ทีตายครับผมบอกเลยว่า cri ปุ๊บต้องตายมึงไม่ตายก็อู้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตครับผมนอกจากตัวนั้นจะเป็นตัวแท้งจริงๆครับผมถึงจะไม่ตายแม่งโคตรแรงแล้วโคตรโกงเลยนะครับผม ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับ ulti ตีบอสได้โคตรแรงแน่นอนว่า มีเวลามีกิจกรรมที่ว่าให้ตีบอสตีอะไรเงี้ยสบายครับผมในอิจิโกะร่างมูเกสึเนาะอ้าว ต่อมาเรามาดูกันที่ skill ติดตัวของเขากันเลยนะครับผมนั่นคืออิจิโกะ จะเพิ่มความเสียหายประเมินนะคือนั่นเองนะครับผมคือ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าประเมินอะไรเพราะว่ามันเขียนเพราะเขาแปลมาเป็นอย่างนี้เนาะอ่ะ คือในช่วงเริ่มต้นของ พันธมิตรนะครับผมสำหรับศัตรูแต่ละตัวละครที่ได้รับผลกระทบจาก debuff นั่นเองก็คือน่าจะเป็นผลกระทบจาก buff ที่เราจากทีมเราส่งใส่ฝั่งตรงข้ามในอะไรประมาณนั้นนะครับผม อิจิโกะจะได้รับโอกาส critical เพิ่มขึ้น 10% จนจบรอบนั่นเองครับผมคือ 10% ที่เขาได้รับ buff critical เพิ่มขึ้น 10% นั้น จะอยู่จนจบเกมแล้วครับผมก็คือมันจะ ใช้รวมกับ skill combo ของเขาได้เลยนะครับผมคือ 40% บวก 25% ก็คือ 35% ก็ถ้าบวกกับโซคีเข้าไปอีกก็น่าจะเยอะมากเลยนะครับผม ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับผมแม่ง โคตรโกง ในเรื่อง damage cri นะครับผมย้ำถ้าเกิดว่าไม่ติดถือว่าดวงคุณสวยนะครับผมถ้าใครเล่นตัวนี้ดวงไม่ติดถือว่าดวงสวยมากเลยนะครับผมอ่ะต่อมาเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาครับผมเราไปดู skill ในเกมของเขากันเลยนะครับผม เอาละครับผมเราก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะ โอ้โหครับผมคลิปนี้เป็น อีกหนึ่งคลิปที่ดีเลยนะครับผมที่ skill combo เขามานั่นเองคือขึ้นนั่นเองครับผมอ่ะ เรามาดูกันที่ skill combo ของเขาก่อนเลยนะครับผมอ่ะ เนี่ยผม ว่า skill combo เขาเท่นะตี2ครั้งแล้วก็เพิ่มอัตรา critical ให้อีกนะครับผม เราดูว่ารอบหน้าคริจะติดไหมคือเราเริ่มแรกมาคริก็ไม่ติดแล้ว แต่ตัวละครของอิจิโกะนั้นไม่ใช่ตัวละครสร้าง buff นะครับผม สร้างสถานะนะครับผมคือไม่มีเลือดไหลเนาะอ่ะ ต่อมาเรามาดูกันที่ skill ulti ของเขาแบบเท่ๆกันเลยนะครับผมบอกเลยว่า skill ulti แม่งโคตรหล่อเท่เลยนะครับผมอ่ะ เนี่ยผม เปลี่ยนร่างเขาเป็นร่างโมเกสึครับผม แล้วก็ไป โอ้โหคริทีโอ้ คีโคตรแรงเลยครับทุกคนอ่ะเราก็มาดูผลของ buff 25% ครินะครับผม2รอบนั่นที่เขาว่า แม่งคีไม่ติด ดวงผมสวยมากเลยครับผม <laughs> โอ้โหเกินไป อ่ะ งั้นต่อมาเรามาดูกันที่ skill ulti ของเขาอีกรอบเลยนะครับผม เนี่ยผม เปิดคนหนึ่งเหมือนเดิม ผมว่า มันเท่มากเลยครับผม ulti ของเขาโอ้โห ดวงผมสวยมากเลยครับผม คริก็ไม่ติดครับทุกคนเกินไปนะ ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกครับผมถ้าคริไม่ติดแสดงว่าคุณดวงสวยมากเลยนะครับผมอ่ะ ต่อมาเรามาดูกันที่ skill ulti ของเขารอบสุดท้ายเพื่อเป็นการจบคลิปแบบสวยๆเลยนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม โอ้ไม่เท่เกิน ขอคริสวยๆที่ โอ้ โหคริไม่ติดไม่เป็นไรแต่ก็ตายนะครับผมอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับข่าวสาร เวลาผมลงคลิปใหม่ๆเช่นการรีวิวตัวละคร SSR ตัวละคร UR เป็นต้นนะครับผม แล้วก็ ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์จริงๆ ก็กดไลค์ซะ แล้วก็กดติดตามเลย กด ไม่กดไม่ได้นะครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย